สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงสุสานนานาชาตินะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นสุสานนานาชาติ ตอนนี้อยู่ที่เมืองกาญจนบุรีนะครับ สุสานนานาชาติ พออยู่ด้านหลังนี้ก็จะมีร้านค้ามากมาย มีผลไม้ เดี๋ยวเราไปดูกัน พอวันนี้วันไอ้นั่นไงจ่ายศาสตร์จีน
อืมไม่
ศาสตร์จีน
เงาะทองผาภูมิก็โอเคนะ ตรงโน้นตรงโน้น
ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว
มีอะไรไหม
ไม่มี อาจจะ
โอเค
คุณแม่จะกินกล้วยที่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
ถูกไหม
นี่ผลไม้
ฝรั่งขายไงคะ
กล้วยก็มีนี่ อันน้อย แม่หลบเขากัน
เปรี้ยวมันเปรี้ยวเก่า
จริงๆมันก็ไม่ได้ถูกกับกรุงเทพนะ ใช่ไหม
ใช่
เงาะแท้ทองผาภูมิ ช่อละ80
มีไหม
ลำไย50
ดูไหม
3 โล 100ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อ รส รัสลิน ของฝาก มีขนมปัง ปี๊บผลไม้อบแห้งแล้วก็ ถุงกล่องโฟมกาแฟ นี่ก็จะเป็นสุสาน นะ นานาชาติ นี่อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาที่ ขายของฝากนะครับ เราจะไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ของฝากของขายเยอะ หมวกใบละ100วันนี้ฝนครึ้มนะครับ
นายกรัฐมนตรีที่ มีความรู้มีความสามารถ มีความบริสุทธิ์น้ำใจอันงดงาม ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว ถึงแล้ว จะมีรถไฟมาไหม
ไม่แน่
มาเดี๋ยวเดินแม่มา ฝรั่งสวยนะนั่น <laughs> ชมต่อหน้าภรรยา นะเราไปเดินกัน มาเดินกัน นี่ลูกระเบิด นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาเดินกันอยู่นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว มากับคุณหน่อย วันนี้หนีลูกมา โดยไม่มีใครรู้ นะครับ อยากให้ของหล่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู
두 대로 갔나 봐요?
ฝั่งนู้นนะครับ
우리 차에 타셔도 돼.
นี่ วิวเพราะว่าตรงนู้นก็จะมีของขายด้วย ร้านอาหารเยอะ ได้ไหม คนมาเดินกันเยอะนะครับ มีสำนักนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เยอะ เยอะ ถ่ายแล้วก็หยุดไปก่อนนะแล้วหนูมาดูลูก
Museums and all that as well down there.
นี่คือแม่น้ำแควนะครับ อันนั้นเป็นศาลเจ้าหรืออะไร น่าจะเป็นศาลเจ้าหรือเปล่า มีเจ้าแม่กวนอิม ยืนเด่นตระหง่านอยู่ตรงนั้น เดิน นี่ดูฝั่งนี้ ต้องไข่แน่นๆเดี๋ยวกลัวหล่น เดินเร็วเดินเดินเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูป เฮ้ยทำอะไร หัน ฝนลงเม็ด นู่นเป็นอะไร เป็นร้านอาหารเหมือนกัน สะพานข้ามแม่น้ำแคว โรงแรมริเวอร์แคววิวนะครับ พิพิธภัณฑ์สงครามอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านขายของชำของเล่น 2491 อ่ะเดิน อุ้ย แม่ คุณแม่นั่งที่ทางรถไฟตรงไหนก็ได้ หนึ่ง สอง ยืนตรงนี้ไหม ตรงนู้นเขียนว่าเฉลยศึกชาบู <laughs> มีเฉลยศึกชาบูด้วย วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม มาแล้วอย่ากลัวค่ะ มาแล้วกลัวนี่มันไม่ได้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไปเถอะ เดินไปเดินไปเรื่อยๆ อย่าออกนอกเส้นทาง อ๋อนี่มันขอนไม้นะครับ ที่ว่าไม้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ดูได้สุดนู้นมีอะไร เดินเร็วก็ได้นะ ขอนไม้นี่เหมือนนับกับจำนวนของ เฉลยศึกเลยนะครับเนี่ย พอสุดแล้วมันก็จะมีของ ขายอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ไปไหน นี่คือบรรยากาศนะครับ ก็ตรงนี้จะมีทางเข้ากราบสักการะ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยนะครับ ก็คือจะเดินเข้าทางนี้ไป ต้นไม้ร่มรื่น นี่ครับดูแบบ ทางไกลนี่ ครับเดี๋ยวเราไป ดูตามร้านค้าอีกทีนะครับ ว่าจะมีอะไรขายกัน ร้านค้านะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเมืองกาญนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ฝนหนักฝนตกนะครับ เพื่อนๆดู ศูนย์อาหาร
ท่านได้ยินดีประสบการณ์ในจังหวัด เป็นสิ่งขัดไม่เข้าตัวเป็นที่ ดวงตก ค้าขายยอดเยี่ยม กำลังความกว่า
กุ้งอะไร นาหรือกุ้งจีน
อาชีพนักธุรกิจค้าขาย ถึงขาดอสังหา ทำงานราชการรัฐบริการ อยากมีตำแหน่งที่สูงขึ้นในท่านได้ยินดีประสบการณ์ในจังหวัดเป็นสิ่งขัดไม่เข้าตัวเป็นที่
ฝนหนักฝนตกนะครับ เพื่อนๆดู ศูนย์อาหาร
ดวงตก ค้าขายยอดเยี่ยม กำลังความกว่า
กุ้งอะไร นาหรือกุ้งจีน
อาชีพนักธุรกิจค้าขาย ถึงขาดอสังหา ทำงานราชการรัฐบริการ อยากมีตำแหน่งที่สูงขึ้นใน
เหรอ
รองเท้า